สวัสดีครับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกมโบกุโบกุกันนะครับ ซึ่งในวันนี้นะ ผมจะไม่ได้มาเล่นนะวันนี้มันได้มาเล่น แต่นี่ผมก็เป็นเหมียวเหมียวเมียวอยู่ในรูปปั้นเหมียวเมียว ซึ่งวันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำประตูวาร์ปกันนั่นเอง ประตูวาร์ปแบบนี้ได้ไหมแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมแบบนี้ก็ได้นะแบบนี้ก็ได้นะเวลาท่านผู้ชมจะพาวาร์ปไปไหนๆก็แบบว่าบางคนก็บางทีก็เอาแต่ท่อนี้เนาะแบบนี้เนาะแต่ว่ามีวิธีที่ดีกว่านั้นนะ มาเปิดเลยดีกว่า ขั้นแรกเดี๋ยวท่านผู้ชมจะใช้ประตูไหนก็ได้ ที่ว่าตัวละครเราจะเข้าแบบนี้ฮะอย่างเช่นประตูนี้นะหรือไม่ก็ประตูนี้ก็ได้เปิดแบบว่าตัวละครเราจะเข้าแบบนี้พอเปิดปุ๊บเราจะเข้าไปซ่อนแบบนี้นะแบบนี้นะ ถ้าเปิดประตูแบบอื่นไม่ได้เนาะประตูแบบนี้ไม่ได้นะทำไม่ได้ประตูเนี้ยประตูแบบนี้ทำไม่ได้นะไม่ได้เนาะประตูแบบนี้ทำไม่ได้นะแล้ววิธีการทำแบบนี้แล้วประตูแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะเนี่ยทำได้หมดประตูก็ทำได้แต่ผมขี้เกียจซื้อ <laughs> มาดูวิธีการทำกันเลย อย่างเช่นผู้ชมจะว่าอยู่ตรงนี้เนี่ยโดดไม่ได้อีโดดไม่ได้ก็ประตูไป มันก็เป็นเพียงแค่นี้เดี๋ยวท่านผู้ชมเอาเครื่องนี้มานะ นี่มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าเรากดที่ประตูกดที่วงกลมมันจะเป็นการกดที่ประตูนะแล้วเรากดที่ประเภท มันจะเป็นการซ่อนนะคือเราเข้าไปได้ซ่อนนะอย่างอื่นผมไม่รู้นะเดี๋ยวมาทดลองนะอย่างเช่นเมื่อพื้นฐานนะมาตรฐานเนี่ยแล้วก็พอร์ทัลเดี๋ยวผมจะมาทดลองนะฮะแต่วันนี้มาโอนย้ายก่อนเนาะโอนย้ายนะครับโอนย้ายแล้วอย่าลืมลิงก์ด้วย บอกดูลิงก์จะอยู่ตรงนี้นะ1350แต่อยากไป1450ก็ไปครับนี่ เชื่อมโอนถึงกันแล้วนะครับ สุ่มนี้ผมไม่รู้นะ <laughs> อ่ะ พอแค่นี้ วางนะ ปึ๊บ แล้วก็มาที่นี่จนได้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งของกำแพงเลยเนาะ อือฮึ เป็นไงบ้างครับ อย่างเช่น ฝั่งที่เราอยู่จะเป็นฝั่งแบบนี้ ถ้าจะไปชมสับสนเนาะ ไม้จะหันมาหาเราเนาะ แล้วก็ประตูไป ไม้หันออกหาเราออกจากเราเนาะ เพราะเราอยู่ประตูฝั่งนี้ อ่ะ ลบ มาลองอย่างอื่นกันบ้าง อย่างเช่นของเรามีแค่2อัน แบบนี้เนาะ ลองดูมาตรฐานสิ ลิงก์ไปไม่ได้ แล้วยังไงต่อ มาตรฐาน อ้าว เรียบร้อยฮะ เราทำอะไรมาไม่ได้เนาะ เอาใหม่ รอบนี้ลองเอา portal portal แปลว่าอะไรไม่รู้เนาะ อ๋อ เข้าได้ไหม อ้าว เข้าไม่ได้ฮะ เปิดได้แต่เข้าไม่ได้เนาะ เรียบร้อยฮะ ทำไงดี แอนทำไงอะ เรียบร้อยฮะ เป็นของประดับหมดเลยเนาะ แต่แบบนี้เข้าได้ คือมาตรฐานคืออะไรอะ portal คืออะไร ซ่อนนี่ก็คือเราเข้าไปซ่อนเนาะ มาตรฐาน ฝั่งนี้มาตรฐาน ฝั่งนู้นก็มาตรฐาน ลองดูสิ เรียบร้อย เดี๋ยว โอเค ลิงก์ก็ใช้ไม่ได้ portal เปิดได้แต่เข้าไม่ได้เนาะ อันนี้ต้องเปิดไม่ได้ทั้งเข้าไม่ได้ อุ๊ย เหยียบก็ไม่ได้ อ่ะ ใครรู้ว่ามาตรฐานกับ portal คืออะไร คือท่านผู้ชมก็ ไม่ต้องคอมเมนต์มาก็ได้ <laughs> เดี๋ยวดิ ไม่ใช่ซ่อนดิ ไม่ใช่ซ่อน โอนย้าย โอนย้าย ไม่ใช่ หรือว่าแบบนี้ปะ เดี๋ยวไปดู อย่างเช่นฝั่งนู้นมันไม่มีอะไรแล้วอันนี้เราเอาโกนย้ายใช่ไหม อ่ะลิงก์ ไปที่นี่ ฟึบเรียบร้อย ชึบไปไหนดูสิ ได้ละ เดี๋ยวลองดูที่ว่าถ้าเราเอามาตรฐาน ระหว่างที่มัน โอ้มันจะปิดให้อัตโนมัติเลย แล้วฝั่งนู้น อ่ะเปิดได้ เปิดได้แต่เข้าไม่ได้ <laughs> เรียบร้อยครับท่านผู้ชม เปิดได้แต่เข้าไม่ได้ portal ล่ะ เปิดได้แต่เข้าไม่ได้ portal อ่ะ แล้วเนี่ย เข้าไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปหาข้อมูลสิ ลิงก์โอนมาที่นี่ อ้าว โอนย้ายโอ้ มาตรฐาน ฝั่งนี้ ก็มาตรฐาน ก็จะกับว่า หรือว่ามาตรฐานคือแบบว่าอะไรวะ เป็นฉากหลังปะ ฉากหลัง ฉากหลังแบบว่าเราไม่สามารถออกกดอะไรได้แบบนี้หรือว่า ยังไงปะนี่ นี่ก็ทำไม่ได้เนาะเดี๋ยวไปนึง ต้องใช้สายแล้วเอาชิบหายแล้ว ไม่ <laughs> เป็นไร อ้าวเป็นฉากหลังครับผู้ชม ดูเหมือนจะเป็นฉากหลังเหรอมั้งนะ ใช่ฉากหลังครับผู้ชม ถ้าแบบนี้มันฉากหลังเนาะ เดี๋ยวเราลองไปดูบ้างดีกว่า ลองดูซิว่าเราจะใช้ได้ไหมกับประตูแบบนี้ ไม่ได้ครับผู้ชม เหมือนแบบว่าเป็นประตูแบบว่าฉากหลังอะไรแบบนี้อย่างเช่นเหมือนพวกเกมผีอะไรพวกนี้แล้วประตูมันเปิดอะไรไม่ได้น่ะ ใช่ประตูมันเหมือนเปิดอะไรไม่ได้เนาะ เหมือนว่าทำไว้เฉยๆอ่ะอย่างเช่นโรงเรียนอะไรแบบเนี้ย โรงเรียนมันมีห้องตั้งเยอะแต่ว่าทำไว้เฉยๆเนาะแบบเปิดไม่ได้อะไรแบบเนี้ย แล้วมาดู portal กันบ้างดีกว่า portal โอ้คาสกระตุกกระตุก อันนี้ก็ portal เหมือนทำอะไรไม่ได้เนาะโอ้โห ซะสวยเลย เหมือนมันตู้ดำอ่ะ วินี่สวย นี่เข้าได้ เออเป็นตู้เนาะเป็นตู้ไว้ซ่อนอะไรแบบเนี้ยเออเป็นหนึ่ง หรือไม่ก็ชเวฟก็ได้มา <laughs> โอนย้าย42ใช่ไหมก็ไป43แต่ว่าพอผีมาแล้วฮึบผีมา ฮึบอ้าวโอ้มันนี่ไม่ได้ครับ โอเคโอเค ผีมาว่าพอผีเข้าไปทางนู้นแล้วก็เข้าเอาแล้วก็มาทางนี้พอมาทางนี้แล้วก็มาทางนู้นโอเค มา portal กับ เฮ้ยเฮ้ยโอเค portal ทำอะไรได้ ประตูเปิดปิดเฉยๆ เหมือนทำไว้เปิดปิดเฉยๆปะ portal เดี๋ยวเป็นหนึ่งนับ ผมไปหาใน Google มาผมก็ไม่แน่ใจอย่างมั้งนะ มันออกมาแบบไหนมันพูดมาอย่างไงก็ไม่รู้ portal ประตูเปิดได้แต่เข้าไม่ได้ คือยังไง Portal นะมันแปลมันเขียนว่าประตูใหญ่อะมัน <laughs> นี่ก็ประตูใหญ่ อันนี้ไม่มีประตู เลยทำอะไรไม่ได้มาตรฐาน มันมีสองที่ฮะท่านผู้ชมอ๋อ เข้าใจละ ไอ้นี่มันมีสองที่ โอนย้าย ลบอันนี้ก่อน ลิงก์ อุ้ย อ๋อ นี่ไง 50 แต่อีกฝั่งหนึ่ง อู้ อันเดียวเหรอ โอ้ อันเดียว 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 มันแค่อันเดียว ก็คิดว่ามีสองอัน จะเอาด้วยกันเองอะ รู้ดิ อ้าว เดี๋ยวผมลองสร้างเกมประตูปริศนาดีกว่า ดีนะ เออ ก็น่าดี น่าลอง น่าลอง อย่างเช่น ไอ้นู่นไปตรงนี้ ไอ้นี่ไปตรงนั้น ไอ้นี่ไปตรงนู้น ไอ้นี่ไปตรงนั้น ไอ้นี่ ไอ้นู่น ไอ้นี่ ไอ้นั่นไปตรงนี้ ไอ้นี่ไปตรงนั้น มั่วหมดละ ไปทำอะไรกันดีเนาะ บล็อกอันนี้ผมสงสัยมานานแล้ว มันคือบล็อกอะไร บล็อกฉากหลังเหรอ ทะลุได้ แปลก แปลกมาก มันคืออะไรอะ เย้ย โอ้โห เกินไป จะไม่เหมียวยักษ์ เกินไป หีบนี้ไม่ทำอะไรแฮะ อยากรู้จัง ดูซิว่ามันทำอะไรได้บ้าง ทำอะไรไม่ได้เลย ไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โลกแฟนตาซี